ห้าสี่สามสองหก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแพรวนะคะ ในรายการแพรวบ้าห้าร้อย อี พี ห้า ค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแพรวบ้าห้าร้อย อี พี ห้า ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะแพรวบ้าห้าร้อยเนี่ยก็มีคนดูเยอะมากๆนะคะ เป็นรายการที่รู้สึกว่าคนดูเยอะกว่าคลิปหลายๆคลิปในช่องเปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวค่ะ แล้วคราวนี้นะคะก็ทำให้มีมาม่าเกิดขึ้นค่ะ โอเคค่ะ มาม่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวให้แพรวที่บ้านนะคะ เป็นคนเล่าให้ฟังเลยค่ะ เรื่องนี้แพรวไม่คิดว่าแพรวจะต้องมาพบมาเจออีกนะคะ นั่นก็คือเรื่องการถามว่าเสียงของแพรวเนี่ยมันเป็นเสียงแอปหรือว่าเสียงจริงนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเจอตั้งแต่ตอนอยู่ประมาณมัธยมค่ะ เจอตลอดเลย แล้วก็แบบเหมือนพอเข้ามหาลัยมาก็ไม่มีใครมาถามเรื่องนี้แล้ว จนแพรวนะคะได้มาทำคลิปวิดีโอแล้วมีคนดูเยอะเนี่ยแหละค่ะ ถึงมีคนมาตั้งข้อสังเกตว่าเสียงของแพรวเนี่ยมันเป็นเสียงจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งคราวนี้แพรวก็รู้สึกว่าคนน่ะสงสัยเยอะว่าแพรวแอบเสียงหรือเปล่า วิธีตอนที่แพรวเนี่ยใช้ตอนที่อยู่มัธยมก็คือแพรวก็มีคนที่เจอแพรวอย่างเงี้ยค่ะ โหเยอะมากๆในมัธยมใช่ไหมคะ คิดว่าเฮ้ยแอบเสียงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วแพรวอ่ะก็ไม่ได้แบบไปเดินบอกเขาทุกคนว่าเฮ้ยเธอฉันไม่ได้แอปนะฉันไม่ได้แอปนะอะไรเงี้ยแพรวก็เอออยู่ใช้ชีวิตของแพรวไปอะไรเงี้ยค่ะพออยู่ด้วยกันไปนานปีเข้าเงี้ยค่ะเขาก็แบบไม่สนใจแหละว่าแอปไม่แอปเพราะว่าก็พูดเสียงนี้มาตลอดอะไรเงี้ยค่ะคราวนี้แพรวก็เลยไม่ได้คอมเมนต์ตอบเพื่อนๆว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะแพรวไม่ได้แอปนะซึ่งแพรวรู้สึกว่าถ้าแพรวตอบไปว่าไม่ได้แอปอ่ะคือมันไม่ได้มีหลักฐานมาบอกเลยอะว่าแบบ ว่าเฮ้ยไม่ได้แอปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแพรวคิดว่าถ้าแพรวทำคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็คงจะต้องสงสัยว่าเฮ้ยเสียงอย่างเงี้ยแอปหรือเปล่านะคะ คราวนี้แพรวก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเราเปลี่ยนความสงสัยมาเป็นความสนุกดีกว่าค่ะแล้วแพรวเนี่ยก็จะให้เพื่อนๆเล่นเกมก็คือตอนนี้จะเป็นแจกของเล็กๆน้อยๆก่อนก็คือเป็นอันนี้ค่ะ มาม่าเกาหลีค่ะแพรวจะให้เพื่อนๆที่ดูนะคะติดแฮชแท็กนะคะแพรวแอปเสียงกับแฮชแท็กเสียงจริงของแพรวนะคะแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ค่ะใต้วิดีโอแล้วแพรวก็จะสุ่ม ผู้โชคดีของแต่ละฝั่งนะคะแต่ละทีมนะคะ มาแล้วก็ให้ของรางวัลอย่างครั้งนี้ก็จะเป็นมาม่าเกาหลีคนที่บอกว่าแพรวแอปเสียงก็จัดไปเลยค่ะซองดำให้แสบตูดนะคะส่วนคนที่บอกว่าแพรวเสียงจริงก็จัดไปเลยค่ะซองเหลืองแสบตูดเหมือนกันแต่ว่ามีความชีสด้วยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นของรางวัลให้เพื่อนๆติดแฮชแท็กมานะคะแฮชแท็กชื่อว่า ทีมที่หนึ่งนะคะ แฮชแท็กแพรวแอปเสียงนะคะ แล้วก็แฮชแท็กที่สองชื่อว่าแฮชแท็กแพรวเสียงจริงนะคะ ติดแฮชแท็กนี้ไว้ค่ะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และแพรวเนี่ยก็จะสุ่มผู้โชคดีนะคะ แจกมาม่าเกาหลีนี้ไปเลยค่ะ ซึ่งในอนาคตมันอาจจะลามปามไปเป็นการแจกทริปเที่ยวนะคะ อาจจะเป็นในประเทศหรือนอกประเทศ ให้คนแต่ละทีมที่คิดว่าเฮ้ยแพรวแอปเสียงแน่นอนกับแพรวเสียงจริงแน่นอนเนี่ยนะคะ มาเที่ยวกับแพรวแบบว่ามานอนด้วยกันเลยค่ะ อยู่ด้วยกันอาจจะเป็นหนึ่งวันสองคืนสามวันสองคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้รู้กันไปเลยว่าเฮ้ยแอปไม่แอปอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าบอกไปก็ ไม่มีหลักฐานนะเนาะว่าแอปจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะแอปก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทำให้ประเด็นมาม่านะคะ มันสนุกยิ่งขึ้นด้วยการแจกมาม่าค่ะ แล้วก็จะได้มีช่องเราจะได้มีแฮชแท็กเก๋ๆนะคะ เอาไว้เล่นเกมกันค่ะ ก็ ก็ยังไงก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ โอเคค่ะ ส่งต่อไปดูแพรวบ้าห้าร้อย อี พี ห้า เลยค่ะ ค่ะ เราฟังเรื่องมาม่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะไปกินอาหารแล้วค่ะ ขอสลากด้วยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณเที่ยงค่ะ แดดแรงมากนะคะ เราอยู่ที่เมกะบางนาแถวอีเกียนะคะ และนี่ก็คือสลากเจ้าเจ้ากรรมจะพูดว่าสลากคู่บุญของเราค่ะ
จะจะจะทำพิธีก่อนไหม
ไม่
ขอหวย
เมื่อกี้แบบไปบอกฉลากเจ้ากรรมไม่รู้ว่าวันนี้จะซวยได้หารสองหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำพิธีกันนะคะ สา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 ธุ พันห้าพันห้าพันห้า โอเคค่ะ มาจับกันเลยนะคะ วันนี้แพรหวังว่าแพรจะได้ประมาณพันห้าค่ะ เพราะว่าแพรอยากไปกินเอ่อบุฟเฟ่นะคะ ที่มีซาซิมิค่ะ อยู่ในบุฟเฟ่ด้วย เพราะว่าปกติบุฟเฟ่ส่วนใหญ่อะจะเป็นข้าวปั้นแซลมอน บางทีก็เป็นยำแซลมอนนะคะ ไม่ค่อยมีแบบที่เป็นแซลมอนซาซิมิเท่าไหร่แต่ร้านเนี้ยมันเป็นแซลมอนซาซิมิคนละหกร้อยกว่าบาทค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจับสลากกันเลยนะคะ วิธีจับก็เหมือนเดิมนะคะ แพรจะไม่มองนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าค่ะ หยิบชิ้นไหนก็ได้ชิ้นนั้นนะคะ
ไป
รู้สึกเหมือนดวงจะไม่ค่อยดีค่ะ ท่าน อืม อืม <laughs> ว่าแล้วดวงไม่ดี จะกินอะไรกันดีคะเนี่ยแพรวบ้าห้าร้อยอาทิตย์นี้ได้หารสองค่ะ เอาไงดี เอาเอาเอาเลยเหรอ เอาอันนี้เลยเหรอ มีโบนัสให้บ้างไหมอ่ะ
ไม่มี
โอ้ my god
ลบ อีกต่างหากละสามสิบห้าบาทอ่ะ
อ๋อจำได้แล้ววีคที่แล้ว โอเค โอเคค่ะ ยอมรับความจริงค่ะ มาดูกันว่าสองร้อยห้าสิบบาทนี้แพลจะหาอะไรทานได้ค่ะ ไปดูกันเลย โอ้ยสวยชิบเป่งเลย นรกแตกสุดๆอะวันเนี้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไร
นี่ สลากไม่ครบพี่ติงต้องจับใหม่
เอามาวางไว้ปะเนี่ย
พี่ติงนั่นแหละเป็นคนเอามาวางไว้ เมื่อกี้
ไหนดูข้างในดิ
เนี่ย
ข้างในกี่อัน
ที่เมื่อกี้แบตมันเต็มอ่ะแล้วพี่ติงก็ทำปิวไปอันนึงอ่ะแล้วพี่ติงก็ก้มเก็บอ่ะ
ซิมไอเน็ตไอนั้นเต็มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกปกติมีเจ็ดเหรอ
นี่ เออ ไว้จับใหม่ค่ะ จับใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะเพื่อนๆต้องบอกว่าไม่ได้เตรียมกันเลยนะคะคือเมื่อกี้เราถ่ายจับฉลากข้างนอก
สาบานสาบาน
สาบานมากๆเลยค่ะคือปกติไม่ชอบสาบานอะไรที่น่ากลัวนะคะ <laughs> มันแต่สาบานได้คือความเชื่อใจกันนะคะ <laughs> เมื่อกี้นะคะคือเราอ่ะไปจับฉลากข้างนอกแล้วทีเนี้ยการ์ดมันเต็มพอดีนะคะคือ memory มันเต็มเราก็เลยต้องเข้ามาในรถนะคะเพื่อลบของเก่าและขณะที่เราเข้ามามันก็มีสลากอันนึงมันปลิวนะคะพี่ติงก็ไปก้มเก็บใต้รั้วนั้นนะคะเนี่ยพี่ติงอ่ะเขาก็ลืมค่ะว่าอันที่ปลิวอ่ะลืมเก็บใส่กล่องเขาก็เอามาไว้ที่ที่คอนโซลรถตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเมื่อกี้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอะไรคะที่เราจับได้หารสองเมื่อกี้อ่ะคือสลากมันไม่ครบค่ะเราต้องจับใหม่ค่ะ ถือว่าได้ไหมคะพี่ติง
ได้ก็หารสองอยู่ดีเลยถ้าคนโชคไม่ดีอ่ะ
ได้ โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆคราวนี้นะคะแพรจะใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ
อย่ามาดีใจหน่อยเลย
ขอคูณสามขอคูณสามโอเคค่ะ หันหน้าไปทางอื่นกันนะ
นี่ท่านผู้ชมนี่เห็นแล้วนะว่ากระดาษบางมาก
นี่
อะไร
ทำไมสวยจังวะ หารสองอีกแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะยังดีกว่าไม่ได้กินนะคะ
อืมเฮ้ยทำไมลอยลอยได้อะ
นี่คือลิฟต์แก้วค่ะพี่ติง ค่ะตอนนี้นะคะเราขึ้นมาที่ชั้นสองฝั่งโรงหนังนะคะที่เมกะบางนาค่ะเพราะว่าเรามีเงินสองร้อยกว่าบาทนะคะแพลจะเอามาทานเป็นขนมหวานค่ะซึ่งมันคือร้านมาการองนะคะที่ดูไฮโซมากเลยค่ะไม่รู้ว่าคนที่มีเงินแค่สองร้อยกว่าบาทอย่างเราเนี่ยจะกินได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูราคากันเลยค่ะร้านนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะแอบดูราคาก่อนนะคะคือแพลรู้สึกว่าร้านเนี้ยมันดูไฮโซมากแล้วก็คิดว่าแบบคงจะไม่กินแน่ๆชาตินี้ค่ะแต่ว่าเคย search เน็ต research เผื่อได้สลากที่มันน้อยๆอะค่ะแล้วก็ทำให้รู้ว่าที่เนี่ย ราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทเท่านั้นค่ะซึ่งก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะคะ ค่ะ แพรวจะขอพี่ติงผ่อนหนี้ได้ไหมคะ คือแพรวเป็นหนี้รอบที่แล้ว สามสิบห้า บาท และคราวนี้มาการองอ่ะมันต้องซื้อ หก ชิ้นค่ะ ถึงจะได้เป็นกล่องแพ็กเกจ คราวนี้แพรวก็เลยจะขอใช้หนี้ สามสิบ บาทก่อน แล้วอีก ห้า บาทใช้คราวหน้าได้ไหมคะ
ดอกห้าบาทเป็นสิบบาท
ได้ ใจร้ายมาก โอเค งั้นวันนี้แพรวก็จะใช้ไป สองร้อยห้าสิบ ลบ สามสิบห้า เหลือ สองร้อยสิบห้า บาท ขอมาอีก ห้า บาท ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ ก็พอดี นี่คือราคามาการองที่เราจะซื้อวันนี้ มาการองรสชาไทยไม่มีเหรอคะ
ชาไทยมีค่ะ อร่อยทั้งคู่ค่ะ แต่อันนี้มันเป็น dark chocolate แต่อันนี้เป็น white นะคะ
ค่ะงั้น
อันนี้ก็จะออกขมหน่อยค่ะ
ตอนนี้พี่เขาก็กำลังหยิบมาการองมาให้เรานะคะ ถ้าเป็นหกชิ้นก็จะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะ นี่ก็เป็นเมนูนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้สั่งได้จากตรงนี้ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้มาการองแพ็กเกจสุดน่ารักแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมรสชาติกันเลยดีกว่านะคะ มีที่นั่งด้วยนะสาขาเมกะบางนา สบายสบายค่ะ ตอนนี้นะคะ แพรวก็ได้มาการองหกชิ้นนะคะ อยู่ในมือแพรวแล้วค่ะ ซึ่งถ้าเราสั่งเป็นกลับบ้านนะคะ เขาก็จะใส่ถุงน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แนะนำว่านะคะ สั่งแบบกลับบ้านนะคะ แล้วก็มานั่งทานก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทานน้ำอะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูกันเลยนะคะ นอกจากถุงจะน่ารักแล้วเนี่ย ข้างในนะคะ ก็ยังเป็นกล่องน่ารักมาก โห ดูดิ เห็นไหมคะ น่ารักมากเลย ดึงอย่างนี้ได้ค่ะ นี่ โห น่าทานมากจริง หอมอ่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ แพรวก็เอาทั้งหกชิ้นมาวางตั้งเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย คือแพ็กเกจเนี่ยต้องยอมใจจริงๆค่ะว่าสวยมากๆ คราวนี้นะคะ ถึงเวลาที่เราจะมารีวิวรสชาติแล้วค่ะ เริ่มต้นที่อันไหนก่อนดีนะ โอเคค่ะ แพรวจะเริ่มต้นที่นี่เลยค่ะ Truffle นะคะ dark chocolate นะคะ ห้าสิบห้า บาทค่ะ เดี๋ยวลองดมก่อน หืม กลิ่น กลิ่นมันจะเหมือนแบบช็อกโกแลตไหม้นิดๆอะค่ะ สีดำ เป็นเห็ดทรัฟเฟิลเลยนะคะ ลองทานดูนะ จะพูดยังไงดีอ่ะ คือรสชาติอร่อยแต่ว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นเห็ดอะค่ะ คือรสชาติมันจะเหมือนกับเราทานมาการองไส้ช็อกโกแลตอะค่ะ แต่ว่ากลิ่นมันจะเป็นกลิ่นเห็ดตีกับกลิ่นช็อกโกแลตอะค่ะ จะว่าชอบไหมก็รู้สึกแปลกๆนะคะ เหมือนกินของคาวผสมของหวาน แต่มาการองที่นี่อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ
แปลกๆเนาะมีกลิ่นเห็ด
แปลกๆ ใช่กลิ่นเห็ด
แต่ไอ้ไส้ข้างในอ่ะมันจะเย็น
เออจริง
อืมเพราะว่ามันออกออกมาจากตู้เย็นเลยอ่ะมันจะเย็นแล้วมันจะอร่อยมากตัวแป้งอ่ะมันจะไม่เย็น
ตู้เย็น อืม
ตัวแป้งมันจะไม่เย็นพอกัดข้างในอ่ะโอ้โหมันตัดกันอ่ะ
อร่อยไหมอันนี้
อร่อยอร่อย
แปลกๆไหม
แปลกแต่ก็อร่อยนะกลิ่นมันไม่ได้แบบว่าแบบเอียนหรือว่าแย่อะไร
คำแรกอะแรงกลิ่นอะแต่พอกินไปสักพักอะช็อกโกแลตมันจะมาช่วยกลบ แล้วมันก็จะอร่อย
ตอนตอนนี้ไม่ได้กินแล้วเนี่ย
ได้เรียนดิ <laughs>
หนูยิงฟันดิให้หมุนมั่งดิดิยิงเยอะๆยิงเยอะ
ทำไมอะ
ๆแชร์โคติดฟันนะ
<laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงละกัน
อืมมีรสนี้ด้วย
อร่อย แต่ว่าจะบอกว่ามันให้ความรู้สึก เหมือนกินข้าวเหนียวจริงๆอ่ะมันอร่อยอ่ะ รู้สึกเหมือนกินข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆ มันจะมีแบบกรึบๆตรงไส้มันมั้งที่เหมือนจะคล้ายๆข้าวเหนียวอ่ะ รสนี้โอเคเลยค่ะ มันหอมขึ้นมาเลยอะค่ะเพื่อนๆ รสชาติมันจะแบบ คือด้วยตัวมาการองอะมันจะเป็นรสชาติหวานๆนิ่มๆอยู่แล้วอะนะคะ แล้วเอ่อไส้มันจะแบบมีความเป็นข้าวเหนียว แต่ว่ามะม่วงเนี่ยไม่ได้ได้กลิ่นมากเท่าไหร่ จะเป็นข้าวเหนียวแรงกว่าค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้รสสัมผัสแปลกดีนะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นข้าวเหนียวด้วย โอเคค่ะ รสชาติต่อไปนะคะ แพรวจะเลือกเป็นชาไทยละกันค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าชาไทยเนี่ยรสชาติอร่อยนะคะ กระแสจากในเน็ตบอกว่าควรที่จะมาทานค่ะ เป็นสีส้มๆนะคะ แล้วก็เหมือนมีแบบใบชานิดนึง เดี๋ยวลองชิมกัน อืม อืม อร่อยจริงๆ คือให้ความรู้สึกเหมือนกินชานมเย็นที่แบบ อร่อย มีชาติตระกูล หวานกำลังดีแบบหอมอ่ะ ไม่คิดว่าจะเอาชานมเย็นหรือชาไทยอ่ะ มาทำมาการองแล้วรสชาติมันจะอร่อยพีคอย่างเงี้ย คือมันจะมีความหอม มีความนม มีความหวาน เหมือนกลิ่นมันยังติดอยู่ที่ ปากเลยอะค่ะ อร่อยอะ
มันไม่กลิ่นหอมลอยไปถึงตากล้องเลยนะ
จริงเหรอ หอมไปถึงตากล้องเลยเหรอ อร่อยจริงลองชิม นี่นะคะคือมาการองรสวานิลานะคะ ซึ่งคนก็จะสงสัยว่าถ้าเราบีออกมาเหมือนโอริโอเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ หน้าตา ที่แท้จริงของมาการองเมื่อบีเหมือนโอริโอนะคะ
มันคืออะไรบ้างอะน้องแพร
เขาบอกว่ามันทำจากไข่ขาวอ่ะ อุ๊ย อันนี้ให้ความสัมผัสนุ่มๆเหนียวๆค่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมของที่นี่ถึงอร่อยค่ะ เพราะว่าแป้งเขาอ่ะมันจะหนุบๆ ข้างนอกกรอบข้างในหนุบๆ แล้วไส้ก็แบบเย็นๆ คือมันก็เลยอร่อยมากๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินไอ้หนุบๆนี้ดู นั่นไงว่าแล้ว มีหน้าเขาถึงอร่อย ตัวแป้งมันข้างนอกกรอบ แล้วก็ข้างในจะแบบ ไม่ได้แค่นิ่มอะมันหนุบอะ มันอร่อยอะ แล้วถ้าเราลองชิมไส้ล่ะ ไส้มันจะเป็นยังไง อืม ไส้มันเย็นๆ อร่อยอะ อันนี้คือรสวานิลา มันจะแบบหอมๆ มันคือรสเบสิกของมาการอง ซึ่งทำออกมาได้ดีงาม
จะผ่าเป็น layer ให้ดู มันเละว่ะน้องแพร
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวความเละ อันนี้เป็นไส้เฮเซลนัทนะคะ อื้อหือ
เหมือนมันจะมีไส้อยู่อยู่สองไส้อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ มันคือแป้งนะแพรว่า คือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่สามไส้เว้ย มันมีไส้ตรงเนี้ยไส้เดียว แล้วไอ้ตรงเนี้ยคือแป้งของเขา
อ้าวเหรอ
ซึ่งที่เนี้ยเขาจะมีเอกลักษณ์ที่ว่ามันอร่อย เพราะว่าแป้งเขาอ่ะข้างนอกกรอบ แล้วข้างในมันหนึบๆ
เปลืองเลยครับเนี่ย
<laughs> มันจะมีกลิ่นหอมๆ เหมือนอารมณ์แบบกินครั้งแรกเหมือนนึกว่ารสชาเขียวอ่ะ เขาหยิบให้ผิดป่าวะ <laughs> คือถ้าใครที่คาดหวังว่ากินเฮเซลนัทแล้วมันจะแบบมีความเป็นเฮเซลนัทเลยอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ มันจะมีความหอม หอมคล้ายๆชาเขียว คล้ายๆดอกไม้ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงรสสุดท้ายของเราแล้วค่ะ มันเป็นชื่อรส The Top นะคะ เป็นรสที่คนแนะนำเหมือนกันราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ นี่ค่ะ ขนาดของมาการองที่นี่นะคะ ก็ให้เทียบกับลูกตาละกัน จะประมาณนี้นะคะ หรือฝ่ามือนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นรสที่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อืม ทุกคน รสนี้ อร่อยกว่าทรัฟเฟิลอีก ใครที่ชอบช็อกโกแลตนะคะ แนะนำเลยอ่ะ มันกรึบกรึบอ่ะ อร่อยหอม มีความเป็นช็อกโกแลต อร่อยมาก อืม แนะนำรสนี้เลยค่ะ มันจะหอมช็อกโกแลตแล้วมันจะมีอะไรกรึบกรับกรึบกรับอยู่ด้วยค่ะ คือชาไทยกับอันเนี้ยคือสูสีกันเลยค่ะ อยากกินจนหมดเลยอ่ะ ไม่อยากแบ่งพี่ติงเลยอ่ะ ได้ไหม นิ่ง <laughs> สงสัยไม่ได้
คิดดอกอยู่คิดดอก
<laughs> คิดออกอีกแล้ว โอเค ค่ะ ถึงเวลาให้คะแนนแล้วนะคะ ว่าทั้งหกรสเนี่ย รสไหนที่แพรว recommend ค่ะ อันดับหนึ่งในดวงใจเลยนะคะ ก็คือรสชาไทยค่ะ ยังไงก็ต้องมาลองทานนะคะ อันดับที่สองค่ะ ก็คือรส The Top ค่ะ อร่อยกรุบๆค่ะ อันดับที่สามนะคะ ก็คือ Truffle ค่ะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกแปลกๆดีค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็ให้เป็นอันดับเท่าๆกันเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยในในปริมาณเท่าๆกันค่ะ แล้วก็ความตื่นเต้นก็ปริมาณเท่าๆกัน แต่ที่มั่นใจมากๆเลยนะคะ ก็คือมาการองร้านนี้อร่อยมากๆ แล้วก็แพ็กเกจสวยมากเหมาะที่จะเอาเป็นของฝากค่ะ แล้วเอาไปให้ของขวัญคนเนี่ย มันจะมาในแพ็กเกจที่แบบโคตรน่ารักเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย สามารถที่จะซื้อเป็นของขวัญวาเลนไทน์ให้แฟนได้นะคะ เอาถูกไหม
แน่นะถ้าเป็นผู้หญิงได้รับไปจะดีใจไหม
โอ้ในฐานะที่แพรเป็นผู้หญิงนะคะ ได้รับไปเนี่ยต้องมีความสุขแน่นอนค่ะ ซื้อให้แฟนไปเลยค่ะ วันวาเลนไทน์ค่ะ ยิ่งแฟนอ้วนๆนะคะ ยิ่งชอบค่ะ ของกินอร่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่ เห็นป้าดูเซอร์ไพรส์มากเลยดูแบบว่าเป็นของขวัญวาเลนไทน์สุดๆเลยค่ะ แล้วก็กินกันนุ่งกันนิ่งกันอยู่สองคนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะแพรวบ้าห้าร้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ เพื่อชิงของรางวัลมาม่านะคะ